苦瓜 苦瓜 มะระ 苦瓜 苦瓜 มะระ
ชง ต้นหอม ชง ชง ต้นหอม หลัวโป หลัวโป หัวไชเท้า หลัวโป หลัวโป หัวไชเท้า
红萝卜红萝卜แครอท 红萝卜红萝卜แครอท
ฉินช่าย ฉินช่าย ขึ้นช่าย ฉินช่าย ฉินช่าย ขึ้นช่าย
ไปช่าย ไปช่าย ผักกาดขาว ไปช่าย ไปช่าย ผักกาดขาว
ชายหัว ชายหัว ดอกกะหล่ำ ชายหัว ชายหัว ดอกกะหล่ำ
หยานซุย หยานซุย ผักชี หยานซุย หยานซุย ผักชี
เสี่ยงยี่เสี่ยงยี่ตะไคร้ เสี่ยงยี่เสี่ยงยี่ตะไคร้
ใกล้หลานช่าย ใกล้หลานช่าย คะน้า ใกล้หลานช่าย ใกล้หลานช่าย คะน้า
西红柿 西红柿 มะเขือเทศ 西红柿 西红柿 มะเขือเทศ
โต้เจียว โต้เจียว ถั่วฝักยาว โต้เจียว โต้เจียว ถั่วฝักยาว
เปาซินช่าย เปาซินช่าย กะหล่ำปลี เปาซินช่าย เปาซินช่าย กะหล่ำปลี
เซียงกูเซียงกู เห็ดหอม เซียงกูเซียงกู เห็ดหอม
คงชินช่าย คงชินช่าย ผักบุ้ง คงชินช่าย คงชินช่าย ผักบุ้ง
กูเฉิง กูเฉิง แปลว่ามะกรูดนะครับ มะกรูดครับ กูเฉิง แปลว่ามะกรูดครับ
ส่วน ส่วน กระเทียม ส่วน ส่วน กระเทียม โอฉิน โอฉิน ผักชีฝรั่ง โอฉิน โอฉิน ผักชีฝรั่ง ควายจุน ควายจุน เห็ดโคน ควายจุน ควายจุน เห็ดโคน หม่าหลิงฉู่ หม่าหลิงฉู่ มันฝรั่ง หม่าหลิงฉู่ หม่าหลิงฉู่ มันฝรั่ง 我喜欢吃西红柿。我喜欢吃西红柿 ฉันชอบกินมะเขือเทศ 早上在厨房早上在厨房 ผักบุ้งอยู่ในครัว 萝卜在市场上出售萝卜在市场上出售 ที่ตลาดมีหัวไชเท้าขาย 美味沙拉香茅 美味沙拉香茅 ยำตะไคร้อร่อยมาก 妈妈做炒芥蓝香脆猪肉妈妈做炒芥蓝香脆猪肉 แม่ทำผัดคะน้าหมูกรอบ
กูเฉิงกูเฉิง
กูเฉิง
ต้องบอก
ใช่หัวใช่หัวกะหล่ำปีใช่หัวใช่หัว
空心菜空心菜 ผักบุ้ง <laughs> 空心菜 ผักบุ้ง